สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพครับรายการเจาะใจครับ รายการของเรานั้นมีความเชื่ออยู่อย่างหนึ่งเสมอเลยว่าคนเราทุกคนนั้นมีความฝัน ฝันที่จะประสบความสำเร็จ ฝันที่จะมีความยิ่งใหญ่ในด้านใดด้านหนึ่งที่เป็นด้านที่ดีงามเสมอ แต่ว่าใครจะไปถึงตรงนั้นได้มันมีกลวิธีครับ วันนี้แขกรับเชิญของเราเป็นชายหนุ่มคนหนึ่งที่ในอดีตเคยเป็นเด็กอยู่ในโรงหล่อพระมีรายได้วันละไม่กี่ตังค์ แต่ว่าเขามีความฝันว่าวันหนึ่งอยากจะเป็นนักประติมากรรมที่ยิ่งใหญ่ วันหนึ่งจะสามารถเดินทางไปในประเทศอื่นๆแลกเปลี่ยนความรู้ทางศิลปะ วันหนึ่งจะสามารถทำให้คนได้ชื่นชมประเทศไทยว่ามีบุคคลอันมีความสามารถทางศิลปะอย่างสูง วันนี้แขกรับเชิญของเราเดินทางมาถึงความฝันของตัวเองได้แล้วนะครับ เขาคือคุณสันติพิเชษชัยกุล ทุกวันนี้ไป ใช้ชีวิตอยู่ในประเทศสหรัฐอเมริกา และในปีที่แล้วนั้นได้เข้าร่วมประกวดงานศิลปะที่ชื่อว่า Art Prize 2011 นะครับที่มลรัฐมิชิแกน เป็นงานประกวดศิลปะที่ยิ่งใหญ่ที่สุดมีผู้ร่วมประกวดมากที่สุด และก็มีรางวัลสูงที่สุดในโลก มีผู้เข้าประกวดทั้งหมด 1,582 คนจาก 39 ประเทศ รวมทั้งอีก 43 มลรัฐของสหรัฐอเมริกา คนไทยคนนี้สามารถคว้ารางวัลที่ 1 ในด้านประติมากรรมมาครอง และคว้ารางวัลที่ 4 ของทุกแขนงศิลปะมาครองอย่างงดงามทีเดียว รายการเจาะใจขอต้อนรับคุณสันติพิเชษชัยกุลครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณสันติอยู่อเมริกากี่ปีแล้วครับ
ถ้านับก็เอา เดือนหน้าถึงจะครบ4 ปี
4 ปีแล้วนะครับ
ครับ
ย้อนกลับมาครับ ถ้าจะถามคุณหนึ่งแบบนี้ว่าคุณเรียนศิลปะจากสถาบันไหนอย่างไรครับ
โอ้ถ้าคุณถามอย่างนี้นะ
ครับ
ผมต้องไล่มาจากว่าที่ไหนเลยนะ
คนจังหวัดไหนครับ
อำเภอชุมพวงจังหวัดนครราชสีมา
นครราชสีมาพ่อแม่ทำงานอะไรครับ
โคราช พ่อเป็นครูแม่เป็นช่างเย็บเสื้อผ้า ครับผม
โตขึ้นมาปั๊บ
ปั๊บไม่รู้อะไรแหละจับดินสอได้วาดเลย ตอน 2ขวบใช่แล้วก็บ้านนี่เลอะไปหมดเลย
ชอบวาดเขียนตั้งแต่เด็ก ฮะ
โชคดีอยู่อย่างหนึ่งก็คือเราเป็นเด็กโบราณเหมือนกันนะก็คือตอนนั้นสมัยนั้นเนี่ย ก็ไม่ได้มีของเล่นตอนเหมือนสมัยนี้มีลูก6 คนผมเนี่ยคนสุดท้อง เอ้าอยากเล่นอะไรทำอะไรก็ทำเองทำยังไงอ่ะ
ครับ
ก็เนี่ยมีดินก็ปั้นเอาสิของเล่นอยากได้อะไร
ใครจะรู้ว่าการเล่นที่ดูไม่มีอนาคตใดๆกลายเป็น สิ่งที่เริ่มต้นความยิ่งใหญ่ในวันนี้
<laughs> ครับ
ใช่ไหมฮะ
พอ6 ขวบเขาถึงกล้าให้ผมไปเอาดินที่แม่น้ำปั้นช้างปั้นของเล่นปืนอะไรรถอะไร
คือคุณหนึ่งกำลังจะบอกว่าทุกห้วงเวลาของชีวิตคือการเรียนศิลปะ
ครับ
อย่างนั้นเลยตั้งแต่2
ใช่ครับ
ขวบ4 ขวบ6 ขวบ
ใช่แล้ว6 ขวบมีเด็กข้างบ้านแถวนั้นละแวกนั้นมาเห็นผมเก่งในเรื่องปั้นก็อ้าวหนึ่งเราอยากให้ปั้น UFO จานบินหน่อย
จานบิน
บาทหนึ่ง
โอ้โหขายงานศิลปะได้ตั้งแต่เด็ก
6 ขวบ
6 ขวบ
ครับดังนั้นพอ6 ขวบครึ่งเนี่ยผมเข้าโรงเรียนป.1 ผมก็เริ่มประกวดวาดภาพได้ที่1ของอำเภอชุมพวงเสร็จแล้ว ผมก็คิดว่าเอาละเรามีตรงนี้เรารักตรงนี้อนาคตเราอยากจะเป็น เราพูดเลยนะบอกอยากเป็นจิตรกรเอกของโลกตอนนั้นอ่ะ
ไม่เคยเจอนะว่าเด็กคนไหนจะมุ่งมั่นขนาดนี้ตั้งแต่
เพราะว่ามันมีสื่อให้ดูก็คือพ่อพาไปปราสาทหินพิมาย
ครับ
เขาสร้างปราสาทเป็นหินน่ะทำได้ยังไง
อืม อืม
1,200 ปีนะ
อืม
แล้วก็ทีนี้ อนุสาวรีย์ย่าโมที่พ่อพาไปดูอ่ะ
อืม
น่าจะเป็นถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นอาจารย์ศิลป์พิรศรี
ครับ
ปั้นไว้แล้วผมดูพ่อผมอยากทำได้เหมือนเขาจังเลย
อ๋อ
จิตรกรรมไทยฝาผนังรูปปั้นพระอะไรอยากทำได้
ลายปูนปั้นบนอุโบสถอะไรต่างๆเหล่านี้
โอ้โห ฮะ
มันเข้ามาอยู่ในหัวเราหมด
มันเข้าเลยเข้าหัวเข้าเส้นเลือดเลยอ่ะแต่
ที่บ้านสนับสนุนไหมว่าโตขึ้นไปเป็นนักศิลปะเนี่ย
เขาบอกว่ามันชัดมากจนไม่อยากจะไปค้านจนอยากสนับสนุนต่อไป
อย่างนี้คุณก็ต้องมีเป้าหมายไปเรียนพวกเพาะช่างศิลปกรรมจิตรกรรมอะไรพวกนี้
แน่นอนแน่นอนพอ
ได้ไปเรียนไหมฮะ
ได้ฮะพอจบประถม 6แล้วก็ไปต่อที่ชุมพวงศึกษา
ครับ อืม
นะครับเรียน3 ปีพอจบปุ๊บหนีพ่อเลยนะไม่ได้บอกนะไปสอบที่ วิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสานนครราชสีมา
ครับ
คณะศิลปกรรม
ครับ
ก็ไปสอบได้ปุ๊บเอาละเราเอาละ
ใช่ละ
ใช่ละแล้วตอนอายุประมาณ17คุณครูเห็นแววบอกเฮ้ยสันติเราจะเลือก นักเรียนทั้งหมด10 คนให้ไปเขียนจิตรกรรมฝาผนังที่วัดเขาสุกิม
อืม
จันทบุรี
อืม
ผมก็ได้ถูกคัดเลือก ให้ไป
จากเทคนิคโคราชได้ไปต่อที่ไหนไหมครับ
ครับเทคโนโคราชผมก็เข้ากรุงเทพเพื่อต่อศิลปากร
เทคโนนะ
เขาไม่ได้เพราะว่าศิลปากรเนี่ยเขาเอาหลักวิชาการด้วย
มีวิชาการด้วย
ผมไม่เก่งเรื่องนี้ผมเอาที่ปั้นกับวาดแต่คะแนนมันไม่พอแล้วก็สอบไม่ได้
แล้วทำไงมากรุงเทพแล้ว
ก็กรุงเทพแล้วกลับบ้านไม่ได้ตังก็จะหมดแล้วก็ไปขออาศัยรุ่นพี่อยู่ที่ศิริราช
ทำ โรงพยาบาล
โรงพยาบาลศิริราชก็ได้ถ่ายเกี่ยวกับเครื่องในคนเนี่ยแหละก็คือ <laughs> เป็นตากล้องเกี่ยวกับ
เขาเป็นตากล้อง
เวลามีผ่าตัดมีอะไรพี่เขาจะถ่ายรูปแล้วผมเนี่ย
ถ่ายรูป ครับ
ก็ได้เข้าไปดูบ้างเวลาพี่เขาบอกว่าไปด้วยกัน
ไปช่วยเขาอะไรเงี้ยเหรอ
ครับก็เลยเห็นอนาโตมีคนชัดๆเลยการผ่าตัดเห็นกล้ามเนื้อเห็นกระดูกแล้วเนี่ยรุ่นพี่ก็รับงานวาดรับงานอะไรมาเขียนก็ให้ผมด้วยช่วยเขียนจิตรกรรม บนไม้เป็น พุทธประวัติ ผมก็ได้เงินจากพี่แล้วก็ได้แลกเพื่อนอนอ่ะนอนในห้องนอนอ่ะ ที่นอนของผมก็คือเนี่ยใต้โต๊ะคุณเห็นไหม อันนี้ที่เป็นที่พักเท้าใช่ไหมเนี่ยหมอนผม
คุณนอนกับที่พักเท้า
เนี่ยแล้วก็เสื่อน่ะผ้าห่มผม
ก็อยู่ตามโต๊ะทำงานของพี่เขานี่แหละ
อยู่อย่างนั้นแหละฮะผม
ถ้าเป็นหนังจีนนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับ ไม่ได้เข้าสำนักใหญ่ไม่ได้ฝึกกับบูตึงแต่ว่าไปฝึกในป่าข้างๆบูตึง <laughs> ใได้วิชาอีกแขนงหนึ่ง
แขนงหนึ่ง
แล้วฝึกความอดทนงานศิลปะต้องมาพร้อมกับความอดทน
ใช่ ครับใจรักเอาละสักวันหนึ่งนะ เอาให้ได้ทำให้ได้
แล้วอยู่อย่างนั้นนานไหมฮะ
อยู่อย่างนั้นได้แค่ประมาณเกือบ2 เดือน ผมก็คิดว่าเงินไม่พอก็เลยไปสมัครเป็นช่างปั้นลูกมือตื่นแต่เช้าก่อไฟให้รุ่นพี่นวดดินเหนียวส่งให้นั่งดูทำอะไรยังไง
ไปไหนต่อ อืม อ่า อ่า อ่า
ขี้ผึ้งนวดยังไงปั้นยังไงเอาวันหนึ่งเขาจะให้โอกาส
อ่า โหนี่ได้อีกวิชาละ
ได้วิชาหนึ่ง
อ่า
วันหนึ่งจะให้โอกาส ทำที่ผ้าให้เรียบหน่อยเอาเก็บดินเก็บอะไรผมก็เอาวะเราต้องได้สักวันหนึ่งบอกเอาสันติลองขึ้นเลยที่ทั้งตัวเลย
อ่า ครับ
ให้ลองขึ้นดูได้โอ้ได้โอกาสขึ้นรูปยังไม่เก่ง
เอาได้โอกาสขึ้นรูป อ่า
เอาสันติปั้นมือแล้วกันปั้นมือพระพุทธรูปเราก็เลยดูมือตัวเองแล้วก็ปั้นตามมือตัวเอง
ครับ
ทีนี้เจ้าของโรงหล่อเห็นอู้ปั้นมือใช้ได้นะสวย มาอยู่ห้องแอร์กับเราไหมมาอยู่ห้องแอร์
เดี๋ยวตอนนั้นได้ค่าแรงเท่าไหร่
ปั้น วันละ100
ก็ขัดสนดิก็หรือดี100นี่ดีไหมสมัยนั้น
ครับ สมัยนั้น100ไม่ถึงหรอกครับยังไม่ได้
ก็ไม่ดีเคยคิดไหมเฮ้ยไปทางอื่นดีกว่ามันอยู่อย่างเงี้ยมันก็ ลำบากลำบนเหลือเกิน
ขาดทุนคือประสบการณ์ความชำนาญมันจะเป็นกำไรเองมันไม่ได้อยากแบบ
คือตอนนี้รับวันละ100แต่รู้ว่าสักวันหนึ่งเดี๋ยวฉันจะเก่งเก่งอย่างนี้เลยเหรอ
ฮะ คิดแบบนี้ ถ้าเราเป็นคนขยันเอาจริงอะตั้งใจ
คือกำลังจะบอกว่าผมเห็นถึงความมุ่งมั่นของคนบางคนเช่นมีความรู้สึกว่าเฮ้ยเรามาถูกทางหรือเปล่า
ครับ ครับ
ทำไมทางมันดูตีบตันยังไงไม่รู้
ฮะ
แต่ของคุณคือมองทะลุไปว่าทางมันตีบก็จริงแต่มันยังไปต่อแน่ๆ
ใช่ แล้วรู้ไหมคำเนี่ยมันลอยมาในหัวตอนที่คุณครูที่เทคโนโคราชศิลปกรรมเนี่ยนะที่สอนปั้นผมบอกว่าเฮ้ยสันติคุณวาดรูปเก่งนะแต่รู้ไหมวาดรูปเนี่ยวาดที่ไหนก็วาดได้
ครับ อืม อืม
แต่รู้ไหมปั้นเนี่ยมันไม่ใช่ง่ายนะ
อืม
แต่ว่าเราดูท่าแล้วเนี่ยคุณน่าจะไปทางปั้นเนี่ยจะรุ่ง
อืม
ขอบคุณอาจารย์มากๆเลยครับขอบคุณมากๆ
<chuckles> ครับ
เพราะ
จากโรงหล่อพระไปไหนต่อ
เป็น พระเอกมิวสิกวิดีโอคาราโอเกะก่อน
คุณเล่นมาแล้วเหรอ
ครับ
เพลงอะไรครับ
<laughs> เป็นเพลงลูกทุ่งอ่ะของ คุณลุงเพชรแหลมสิงห์
โอ้โหรุ่นใหญ่เลยนะ
<laughs> ครับอะไรเงี้ย
แล้วไง
แล้วก็
ยังจะเป็นประติมากรรมไหมหรือจะเป็นนายแบบละ
มันชักนะ
แล้วไง
แต่ว่าในภายในวงการบันเทิงนั้นอ่ะมันมีแต่ศิลปะทั้งนั้นเลย ผมก็เลือกที่ทำฝ่าย
เช่น
prop ฝ่ายศิลป์ของภาพยนตร์ก็เข้าไปอยู่กับอาประยุนวงชื่น
อ๋อ อ๋อครับครับ
ครับตอนนั้นก็ทำ
กองพันทหารเกณฑ์
ไม่ใช่อันนั้นเก่าไป
เฮ้ยใช่ป่ะ อ๋อท่านทำ
รุ่นของพี่
ครับขอบคุณครับ
<laughs> ของผมแชะแชะแชะ
แขกรับเชิญว่าผมแก่ครับท่านผู้ชม
เอาไม่ใช่ ผมก็เรียกพี่โอเคแชะแชะแชะภาค2ผมได้เป็นผู้ช่วยผู้กำกับ2ฝ่ายศิลป์แล้วก็มาทำฝ่ายศิลป์ให้ไทยเอนเตอร์เทนเมนต์ทำสยมกึ๋ย
แชะแชะแชะ ฮะ ครับ เออ
ให้กับคุณธนิตจิตนุกูล
เออ
ตอนนั้นก็ได้เรียนที่เพาะช่างละ
เออ
เสร็จแล้วคุณครูมาเห็นแววว่าเป็นนักปั้นเขาไปหาว่าเอาในเพาะช่างเนี่ยใครเก่งปั้นที่สุดเสร็จแล้วพรุ่งนี้เขาก็มาให้สันติ เอางานไปทำ
คุณนั่นแหละที่เก่ง
<laughs> ผมก็เลยจริงไหมตอนนั้นก็เลยได้ทำงานเกี่ยวกับ museum เป็นครั้งแรกผมทำพิพิธภัณฑ์ให้หลายจังหวัดนะในประเทศไทยเนี่ย
เช่น
ร้อยเอ็ด ขอนแก่นสตูลท้องฟ้าจำลอง
เหรอ
จันทบุรีสุพรรณบุรีผมก็ทำหุ่น
เป็นพวกอะไรหุ่นอะไร
โมเดลเล็กๆก็ทำตู้ไดโอรามาหรือว่าเป็นหุ่นตัวจริงเท่าจริงก็ทำ นั่นแหละก็เลยเป็น
ไดโอรามาก็คือเป็นฉากจะทำเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่
ฉาก ใช่หลอกให้ลึกเข้าไปในฝาผนัง
ให้ลึกเข้าไป
มีมิติมี perspective ใช่ไหมหลอก
ครับ
นะทั้งปั้นทั้งวาดทั้ง paint ทั้งหมดเลยแล้วแต่แล้วก็มาได้ทำครั้งแรกในชีวิตก็คือที่ร้อยเอ็ดปี
อ๋อ
2540ได้
เป็นอะไรครับตรงนั้น
ฮะเป็นผู้หญิงกับผู้ชายผู้ชายเป็นคนจีนผมแมนจูเลยนะอายุ
ครับ
72 ให้ผมวาดเหลือ 45 แล้วก็ปั้นผู้หญิงอายุ 70 ให้วาดเหลือ 35 แล้วก็ปั้นผมก็สเก็ตไปตามที่ความรู้ก็ทำไปพอทำไปเสร็จเขาบอกเอ้าได้เลยเอาเลยปั้นเลยจากนั้น
แล้วเขาก็ชอบ
ชอบอีกต่างหากผมก็เลยเอาละเอาละเรามาทางนี้ละ
ถ้าอย่างนั้นถ้าผมถามว่า เส้นทางนี้ไม่นับเรื่องว่าโอ้โหมันไม่ได้ร่ำรวยนะ
ครับครับ
การยอมรับของผู้คนเนี่ย
ฮะ
มันมาง่ายไหม
ยังเพราะ
จริงๆมันไม่ง่ายอย่างที่คุณเล่าใช่ไหม
ตอนใช่ไม่ง่ายตอนแรกคนเห็นงานก่อนหูเก่งจังใครทำพอเห็นหน้าผมก็อ้าวยังเด็กไป
ไม่เชื่อถือ
ฮะไม่น่าเชื่อถือ
นี่คือสิ่งที่คุณพยายามจะต่อสู้ให้มันเกิดขึ้นคือ
ใช่
ความเชื่อถือของผู้คน
ใช่
มีข้อมูลว่ากว่าจะมาถึงเส้นทางสายนี้เนี่ยคุณทดลองทุกเส้นทางทางวิบากทางอะไรก็จะลองหมด
ครับผม
ใช่ไหมลองเล่าถึงไอ้แบบวิบากให้ฟังหน่อยสิ
หันหลังขี่มอเตอร์ไซค์วาดภาพ
ไม่น่าทำจริงด้วย
ครับ
<laughs> หมายว่าเอาแคนวาสวางอย่างนี้
วางบนเบาะ
แล้วนั่งกลับหลัง
แล้วหันกลับหลังแล้วก็วาด
แล้วมอเตอร์ไซค์ซ้อนเขาหรือขี่เอง
ผมขี่เองขับเองวาดเองทำเอง
เฮ้ยได้เหรอ
ครับ
จริงเหรอ
ครับผมเสร็จแล้วผมก็ไปดำน้ำวาดรูป
ลึกไหม
ลึก5 เมตรแล้วอยู่กับฉลามกับปลากระเบน ก็กลัวมันกัดอยู่
ปั้นอะไรปั้นรูปอะไร
ปั้นรูปเศียรของพระพิฆเนศกั้นหายใจใจน้ำกั้นหายใจโดยไม่ใช้เครื่องหายใจ2
ใต้น้ำ
นาที 15 วินาที
ดำลงไป2 นาที 15 วินาทีปั้นให้ได้เป็นรูปนั้นแล้วก็ขึ้นมา
ให้ได้ ไปนั่นรูปนั้น ขึ้นมา
อึดเดียว
อึดเดียว
โอ้โห
แล้ววาดด้วยวาดรูปด้วยตอนโชว์ไม่เท่าไหร่แต่ตอนซ้อมเนี่ย น้ำเข้าหูเข้าปากจมูกออกมา ทำทำไมเนี่ยใช่ไหมเพื่ออะไรเนี่ย
มันเหมือนทรมานตัวเอง
ใช่ทำทำไมใช่ไหมเสร็จแล้วอีกอันหนึ่งยังไม่
เดี๋ยว
ฮะ <laughs> อีกอันหนึ่งยังไม่พอใช้ตัวเองจุ่มสีใช้ผมจุ่มสีใช้ปากอมสีเป่าวาด
อีก มีอีก
ร้องเพลงไปด้วยวาดไปด้วย กินสีไปหลายอึก
ไม่ก็ไม่ดีกับสุขภาพ
ไม่ดีสุขภาพทำทำไมเนี่ย
มีเสียสุขภาพไหมจากการที่จะทำอะไรแบบ
แน่นอน หัวไหล่เสียกระดูกเสียหูเสียตาไม่ดีปอดเสียปอดนี่เป็นจุดเป็นอะไร
ปอด ก็น้องๆต้องรู้ว่าหนทางมันมีแต่ต้องเลือกว่ามันปลอดภัย
มี ใช่อย่าเอาตามนะครับอันนี้ไม่ใช่สิ่งที่
<laughs> แล้วสุดท้ายคุณก็ค้นพบว่าเอ้ยมันไม่ใช่ทาง
น่า ไม่ใช่มั่นใจ
ในเมืองไทยก่อนจะไปอเมริกา
ใช่
เมื่อไหร่ถึงจะไปสู่จุดที่เรียกว่าได้รับการยอมรับ
ผมปั้นพระเยอะฮะหลายวัดครั้งแรกได้ปั้นหลวงปู่ปลื้มก่อน
ครับ
ที่วัดสวนหงส์สุพรรณบุรี
สุพรรณบุรี
ปี 2546 ปั้นแบบเหมือนจริง
อันนี้ปั้นแบบเหมือนจริงเลยใช่ไหมครับ ฮะ
ถามว่าเคยไหมโน
ครั้งแรกเลย
ตอน โนครั้งแรกที่ทำพิพิธภัณฑ์ก็ใส่วิกเอา ปั้นดินนะแล้วก็ทำแม่พิมพ์ปูนแล้วก็ใส่เรซินเลย
อ๋อ ครับ ครับ
แต่ตอนเนี้ยต้องปั้นดินเสร็จทำพิมพ์ปูน แต่งขี้ผึ้งแต่งขี้ผึ้งก่อนแล้วก็ทำซิลิโคนแล้วก็ทิ้งใส่เรซินข้างใน
แล้วก็หล่อเรซินออกมา อ๋อหล่อขี้ผึ้งก่อน โอ้โห
เสร็จแล้วก็เสียบผมอีกทำสีทำมันขั้นตอนเยอะ
แล้วก็ไม่เคยทำมาก่อน
ไม่เคยเสร็จแล้วพอผมทำเสร็จผมเอาไปให้ลูกค้าลูกค้าบอก โอ้โหเหมือนมากสวยเอาจ่ายตังค์เลย ผมบอกโนผมไม่ชอบไม่ได้ไม่เหมือนไม่ใช่ เขาบอกอ้าวทำไมอ่ะเราจะเอาอ่ะ ไม่เอายังไม่ต้องจ่ายตังค์สุดท้ายเดี๋ยวทำใหม่เอาแล้วอันนี้น่ะอันนี้ให้ยืมก่อน แล้วอันใหม่เท่าไหร่เพราะว่าโนไม่คิด ผมปั้นใหม่ปุ๊บผมเอาไปไว้วัดแล้วประชาชนที่วัดพูดว่าอู้นั่นใครอะปั้นอะเหมือนกว่าอันแรกอีก
เห็นบอกว่าองค์นี้เป็นที่มาขององค์ที่เป็นผลงานชิ้นโบแดง
เป็นที่มาของ 36 องค์
ทุกองค์ คุณปั้นมาแล้ว36องค์
ครับเรซินไฟเบอร์กลาส36 องค์ในเวลา 5 ปี
ความรู้สึกพิเศษต่อเกจิ
อาจารย์ โอ้ 36
36 รูปที่คุณได้ปั้นอะไรเป็นความคิดที่อยากจะปั้นบุคคลเหล่านี้ไม่นับว่าเขาจ้างนะ